เพลงเดียวกันไหม
คำแรกดัง
ดัง
เนี่ย
ดัง ดัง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  ดัง
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
เฮ้ยไม่ได้จริงว่ะ
ไม่ได้
ขนาดได้เพลงอะไรกัน
ดังฟ้า ที่แค่เพียงต้องการ
ไอ้นิวได้เพลงอะไรวะ
กัน
ดังฝัน ที่มีฉันและเธอยืนอยู่
คำต่อไปคำว่าเพียง
เพียงกระซิบบอกฉันสักคำ
แม่งได้ทั้งประเทศเลยว่าเอาเพียงมาคำต่อไปคำว่าฝาก
ฝาก
ฝากได้แล้ว
ได้แล้วเพลงหนึ่ง
แม่งได้เต็มเลย
มีอยู่อันนึงเป็นวงเพลงเร็ว
เพลงเร็วเหมือนกัน
วงศักดิ์ศรีหรือเปล่า
ศักดิ์ศรีคืออะไรวะ
เอา มันมีทั้งศักดิ์ศรีทั้ง
สั่งน้ำมัน
ศักดิ์ศรีคืออะไรอ่ะสีสีอะได้
มา
วงคือมีคำว่าสีใช่ไหม
อ๋อ
อะไรเนี่ยสีไม่ได้
เข้าใจว่าศักดิ์ศรีคืออะไรเมน
แต่สีสีได้
อะไร
3 2 1ฝากไปบอกเขาที
ว่า
มันไม่มีหรอก
ตอบแน่ ร้องไปก่อน
เพลงมันสนุกเลยทำไมมันตอนมันดอกตอนหลังอะ
เอาใครคิดเหมือนพวกเราเขาไม่บอกนะ ขอเพลงแรกหน่อยนะดังอ่ะดัง